ชุดสุดท้ายเสี่ยมั่นใจ ศรัทธาองค์พญานาค รับโชค 34 งวดติด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตามสัญญานะคะ ที่ป้าป๊ะเคยสัญญาไว้ว่าจะตามข่าวเสี่ยใหญ่เจ้าของโรงงาน ผลิตน้ำดื่มดวงเฮงถูกหวย 33 งวดติด ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เสี่ยใหญ่ได้กล่าวว่า ปู่ฤาษีนารอด 1,800 ปี ท่านได้ให้เลข 82 มา แต่ล่าสุดจากแหล่งข่าวพบว่า เสี่ยใหญ่คนดังกล่าวได้บอกทีเด็ดเพิ่มเติม โดยเสี่ยใหญ่มั่นใจว่างวดในวันที่ 16 มิถุนายนที่จะถึงนี้จะมีโชคมีลาภแน่ๆ ทั้งนี้เนื่องจากของสะสมต่างๆ ที่เสี่ยใหญ่บูชาและนับถือ ไม่ว่าจะเป็นดวงตาพญานาคสีแดงขนาดใหญ่ หินดูดซับจากแม่น้ำโขงของลาว รวมทั้งปู่ฤาษีนารอด ที่เสี่ยใหญ่ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรเพื่อเปิดดวงตา เพื่อให้เห็นเลขและการสัมผัสลูบคลำเพื่อหาเลขนำโชค เน้นๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชุดที่ 1 นะคะ จากการสัมผัสพลังลึกลับจากคู่ดวงตาพญานาค มูลค่า 25 ล้านบาท เสี่ยใหญ่กล่าวว่าสัมผัสได้ถึงเลข 46 ซึ่งมั่นใจว่าจะต้องออกแน่ๆในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากเวลาช้าเร็วในการออกรางวัลที่อยู่ใกล้เคียง มี 20 80 82 และ 45 แน่นอน เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะคะ เพราะจริงๆแล้วเสี่ยใหญ่คนดังกล่าว ได้บอกเคล็ดลับมาว่า ถ้าถูกรางวัลแล้วต้องให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณ และที่สำคัญต้องทำบุญ จะถูกมากหรือน้อยก็ต้องทำ แต่อย่างงมงายมันเป็นบุญวาสนาของแต่ละคนที่สร้างขึ้นมา ดังนั้นทุกคนจึงควรขยันทำบุญและต่อบุญไปเรื่อยๆ ส่วนชุดที่ 2 นะคะเพื่อนๆ ณ บ่อพญานาคพ่นน้ำขนาดใหญ่ ที่ด้านในมีหินดูดซับจากประเทศลาว ซึ่งหลังจากที่เสี่ยใหญ่ได้หลับตาและทำสมาธิ ได้ชี้มือไปที่เศียรพญานาคก็เห็นเลข 5 ชัดเจนมากที่เหนือเศียร ส่วนอีก 2 ตัวเลขเห็นเป็นลางๆ คือ 2 กับ 4 ซึ่งเมื่อนำมาจับคู่กันแล้วจะได้เป็น 52 54 และ 524 ต่อเลยค่ะเพื่อนๆ ชุดที่ 3 ค่ะ ณ ต้นมะขาม ซึ่งเป็นที่อยู่ของปู่ฤาษีนารอด 1,800 ปี ซึ่งถ้าสังเกตจะมีรอยด่างขาวเหมือนร่างคนชรา โดยเสี่ยใหญ่คนดังกล่าวได้กล่าวไว้ว่านั่นแหละคือปู่ฤาษีนารอด 1,800 ปี ขณะที่เสี่ยใหญ่ได้ใช้มือขวาสัมผัสกับต้นมะขามและหลับตา ทันใดนั้นก็ได้พูดออกมาว่าเลขล่างยังคงเป็น 46 และหากพลิกไปจากนี้ก็เป็น 82 ซึ่งเลข 82 เป็นเลขที่เสี่ยใหญ่เคยสัมผัสได้ตั้งแต่ตอนช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ ยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆ เสี่ยใหญ่ยังได้กล่าวต่อว่า เลขท้ายในงวดนี้ท่านปู่ฤาษีให้ 945 และ 125 เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ลองพิจารณากันดูนะคะ เพราะเสี่ยใหญ่มั่นใจว่าในงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ เลขเข้าแน่ๆ ค่ะ แต่อย่างว่ามันก็ขึ้นกับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ให้หมั่นทำบุญ และเมื่อมีโชคมีลาภถูกแล้ว เสี่ยใหญ่เน้นย้ำว่าเงินพวกนี้มันเป็นเงินร้อน ต้องทำบุญ รู้คุณบิดามารดา จะถูกมากถูกน้อยก็ต้องทำ ให้สะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆ สาธุ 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 เฮงๆ รวยๆ นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ จุ๊บๆ